นี่แล้วการรอคอยของเราก็มาถึงนะครับไททัน มาแล้วจ้า มาแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ขอเปิดก่อนนะครับน้องๆ เปิดก่อนเลยนี่ไททันล่ะครับ ได้ข่าวว่าโหดล่ะครับ โอ้โหกัดทีเท่าไหร่เนี่ยกัดไททัน ที 2,000 ปะ อุ้ยไม่ใช่ ทีละ 6,000 อุ้ยน้องพี่กัดทีละ 6,000โอ้โหกัดกีก้าเขาทีละ 6,000 เฮ้ย 6,000 6,000 เฮ้ย 6,000 จริง โอ้ my god กัดกีก้าเขาทีละ 6,000 เฮ้ยไม่ใช่กัดไททันเขาทีละ 6,000 แตกเรียบร้อย โอ้ my god กัดเขาทีละ 6,000 โหดไปไหนวะเนี่ย
Bass in your face.
นี่พี่ก็สั่งของจากแอดมินมานะครับตอนนี้แอดมินก็กำลังเอาของใส่ไปในล็อกเกอร์ของเรานะครับ หรือเปล่าวะ ใช่บอ <laughs> น่าจะใช่นะฮะ ตอนนี้นะแอดมินเนี่ยกำลังจะเอาของใส่ให้เราอยู่นะ ใช่ปอ <laughs> ใช่นะพี่ว่าใช่นะแอดมินก็น่าจะเอาของใส่ให้อยู่นะครับตอนนี้นะนี่ไงน้องไข่มุกดำโคตรเยอะสั่งซื้อมาเยอะจัด <laughs> เป็นไงไข่มุกดำตึงๆ โอ้โห แอดมินจัดเต็มมาให้เลยนะครับอ๋อขอบคุณแอดมินครับเอาละแอดมินกลับบ้านแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆมาดูนะครับน้องๆเอียดนี่ raptor นะครับ พี่เตรียมไว้ทั้งหมด3ตัวนะครับเอาไว้ลงกิจกรรมนะครับนี่ แล้วก็นี่พี่สั่งซื้อมาอีก2ตัวนะครับเป็น บักสีเป็นไง บักสีบักแสงปะเออบักสีบักแสง ปาโทของจริงน้องดู แอด จัดมาให้อีก50ตัวละ60นะครับ บอกเลยว่าจัดมาแบบโหดๆเลยนะครับแล้วก็นี่น้องทีเด็ดอยู่ตรงนี้ นี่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  โอ้โห กีก้า ตัวนี้เลย สีโคตรโหดเลยเดี๋ยวพี่หาเมียมันก่อน นั่นไงเมียมันโอเค โอเคนั่นไงสีภรรยา นี่น้องเดี๋ยวพี่ให้เขาแบบอยู่ด้วยกัน2ตัวนี้นะแล้วเราก็จะผสมพันธุ์ วันนี้แล้วพี่จะขอไข่กีก้าก่อนน้องๆตามผัวมาสิสุดที่รัก <laughs> โอเคนะครับ นี่คู่นี้ละน้องทีเด็ดของพี่เลย เอาละ แต่ก่อนจะผสมพันธุ์เดี๋ยวนะ เอ้ย เอาไงดีวะ เดี๋ยวค่อยมาผสมดีกว่าน้อง เดี๋ยวค่อยมาผสมดีกว่า <laughs> ปล่อยไว้ก่อน จะผสมตอนนี้คือไอ้นี่พี่ไม่พอไงน้องเห็นปะ คือโควต้าไดโนเสาร์ของพี่มันเต็มฮะตอนนี้มี โคตรเยอะนะครับเต็มจัด เดี๋ยวต้องหาพื้นที่ว่างก่อนตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อน ไดโนเสาร์ตัวไหนมันเยอะเกินไป <laughs> เดี๋ยวเหมือนพี่ต้องเคลียร์ทีเล็กออกไปสักหนึ่งตัวแล้วเพราะว่าทีเล็กพี่มีเยอะเกินนะ เอาตัวไหนออกดีวะน้อง ทีเล็กเยอะเกินว่ะ ตัวนี้ damage เท่าไหร่ฮะ ตัวนี้ damage อยู่ที่ 1,900 นะครับเลือดอยู่ที่ 7,000 นะเอ้ยตัวนี้มันตึงว่ะ ตัวนี้ไม่ได้ว่ะน้องตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ตึงเกินนะหรือว่าจะเอายูนิคอร์นมะ เอายูนิคอร์นดีกว่าน้อง พี่จะปล่อยยูนิคอร์นกลับสู่ป่านะฮะ1 2ตัว โอเคน้องเดี๋ยวพี่จะปล่อยยูนิคอร์นกลับสู่ป่า2ตัวนะครับวันนี้ โอเค อีกตัวไปไหนวะยูนิคอร์นพี่มี3ตัว เอ้าหายไปไหนวะ ทำไมเหลือ2ตัว หายไปไหนตัวหนึ่ง เอาอยู่ไม่นิ่งเลยเอา โอเคฮะน้องๆเดี๋ยวพี่จะ ปล่อยตัวนี้นะครับกลับสู่ธรรมชาตินะ เรากด unclaim ไปเลยฮะ อะจึ๊บ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะกลับสู่ธรรมชาติยังไงนะแต่พี่ unclaim ไปแล้วนะครับน้องๆ ตอนนี้ไดโนเสาร์ของพี่ก็ มีสล็อตว่างอยู่1สล็อตนะครับ นี่เราปล่อยเขาไปเลยนะครับ1ชีวิตนะมันมีตัวหนึ่งอ่ะ พี่มีทั้งหมด3ตัวนะครับยูนิคอร์นเนาะเดี๋ยวพี่หาแป๊บนึงใจเย็นนะครับน้องๆไปไหนวะยูนิคอร์น ชื่ออะไรบ้างเนี่ย ยูนิคอร์น1 2อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย ต้องหาอีกตัวโอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยขู่อะไรกันเนี่ย พาตกอกตกใจด้วย เดี๋ยวพี่หาก่อนน้องอีกตัวอยู่ไหนวะ ยูนิคอร์นของเราฮะ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนวะ อยู่แถวนี้เปล่า มันอยู่ไหนวะ อาจจะติดอยู่แถวนี้นะครับยูนิคอร์นของพี่นะ นู่นน้องนู่นนู่นนู่นอีกหนึ่งตัวเราก็จะปล่อยตัวนู้นกลับสู่ธรรมชาติเช่นกันนะ โอเคเดี๋ยวโดดก่อนโอ้โหสัตว์ที่มันดุร้ายมาก นี่เราจะปล่อยตัวนี้กลับสู่ธรรมชาติเช่นกันนะครับโอเคแล้วเจอกันนะจ้า เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนคือตอนนี้เรามีเยอะเกินไง โอเคปล่อยยาง เอาละ โอเค เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันเตะพี่เหรอเมื่อกี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันจะซัดพี่เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้มันเตะพี่นะ อะไรของมันวะ <laughs> เฮ้ย โอเคนะครับเราก็จะปล่อยมันไปนะ เฮ้ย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 สไปโนเว้ยเฮ้ยน้องสไปโนใครวะเนี่ย โอ้โหวิว135นะ จะมากลางแถวนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวโดนนะพี่บอกเลยเดี๋ยวโดนนะเอาละ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาเจ้ากีก้าตัวใหม่ของเราไป ผจญภัยกันดีกว่านะครับน้องๆใส่สร้อยทองให้ก่อนนี่ เอาแล้วพี่ติดอะไรอ่ะให้ติดยูนิคอร์น โอเคนี่กีก้าตัวใหม่ของเรานะครับที่เพิ่งถอยมาเลยนะเดี๋ยวเราจะเอาไปผจญภัยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไปผจญภัยนะครับน้องๆวันนี้เนาะ เดี๋ยวพี่ขอใส่สร้อยทองให้กับ raptor ของพี่ก่อน เอาละแล้วก็ อีก2เส้นอยู่ที่ตัวละครตัวนี้นะมันนอนแองแมงอยู่นี่นะเอาของมานี่ ได้ปะ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะน้องพี่ไม่สามารถเอาสร้อยคอจาก ตัวละครของเราได้ว่ะ เฮ้ยทำไมอะตัวละครของพี่เอง <laughs> ไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรนะครับเอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังนะก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไป แป๊บหนึ่งนะครับน้องๆอ๋อโอเค ลงทุนจัดเลยเอายูนิคอร์นออก <laughs> โอเคเดี๋ยวแกอยู่เฉยๆดิไอ้เจ้า ม้าของพี่ อยู่เฉยก็ stop โอเค แล้วเราก็จะเอาเจ้ากิกโอ้โหน้องตัวใหญ่จัด ตัวโคตรใหญ่อะ ดูดิ โอเคเดี๋ยวพี่จะพาเจ้า ให้ผิดตัว นี่เจ้ากีก้าตัวใหม่ของเราไปผจญภัยกันดีกว่าน้องๆมา ที่รักตามมา <laughs> โอเคให้ที่รักของเราตามมานะฮะเปิดดิ เปิดเปิดเปิด โหบักแสงบักสีโคตรเท่มาดิที่รักติดอะไรติดขื่อเหรอจ๊ะ <laughs> มาเดี๋ยวพี่จะพาไปเดินเล่นมาแล้ว มาดิ ติดอะไรแล้วที่รักหูสีมันช่างแบบจี๊ดจ๊าดจริงๆเลยมาแล้ว ที่รัก ที่รักพี่ติดอะไรวะ โอ้โหเดี๋ยว ขอตัววิ่งไป จัดการเอาที่รักพี่มาก่อนโอ้โห ที่รักพี่เนี่ยมันติดอะไรวะ ติดอะไรที่รัก ติดคือระบบติดคือ <laughs> โอเคเนาะ มานี่ตามสามีไปแล้ว นู่นสามีโหดเกิน โอเค ไปคุณสามี ไปจัดการเจ้าสไปโนก่อนเลยขั้นแรกไหนลองคมเขี้ยวที่แรงไหม มาโอ้โห ทีเดียวแตก โอ้โหบอกเลยกีเก้าอารวาสนะครับวันนี้น้อง นี่พี่บอกเลยซื้อมา ไม่แรงได้ไงไม่แรงได้ไงก็ซื้อมาครับ ซื้อมาไม่แรงได้ไง จ๋า
ตั้นแล้วค่ะ
โอเคค่ะ มาอะไรที่รักตามมา โอ้โหแล้วมันเดินโคตรเร็วอะเนาะ โอ้โหแต่ว่าที่รักพี่มันง่างนะ มันเดินง่างนะพี่บอกเลย โอ้ที่รัก ติดหินก้อนเดียวเนี่ยนะ ที่รักติดหินก้อนเดียวเหรอ ถามจริง เอาเดี๋ยวออกให้ไป เกะกะเกินหินเนี่ย เหนื่อยใจกับกีก้าพี่เกินน้อง มันเดินยังไงวะเดินติดหินเนี่ยถามจริง โอ้โหไปแล้ว เดี๋ยวพี่ให้สามีตามดีกว่า โอเคสามีตามดีกว่า มองที่รักจะเดินเง่าๆไงไม่รู้ โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยที่รักพี่เลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาสามีของเราไปอาละวาดหน่อยนะสามีมานี่ จะพาสามีไปอาละวาดนะครับแต่สามีเดินง่าวนะฮะบอกเลยเดินติดเรื่อย มาบโอ้โหแต่กีก้านี่ damage โคตรอลังการเลยนะพี่บอกเลย โอ้โหดู โคตรตึงน้อง น้องเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดูเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู เดี๋ยวแป๊บพี่มีสูตรอยู่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อน ตี จังหวะนี้แหละครับน้องๆเรียกพวกมาเรียกพวกมา ไอ้นกจิ๋วนี่แหละน้องพี่บอกเลยมันทีเด็ดเลย พี่บอกเลยทีเด็ดเลยทีเด็ดจริงๆครับน้อง โอ้โหเดี๋ยวดูนะน้องเดี๋ยวดูมาตามพี่มานะ เป็นฝูงไหม ตามปะ อ้าวตามมาแล้ว โอ้โหดูดิดูดิโอ้โหมาเป็นอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยช่วยด้วย เฮ้ยเล็บยาวโอ้โหกีก้าพิกัดกระเด็น กระเด็นกระดอนจัดการมันลูก อาละวาดให้เต็มที่ไปเลย โอ้โหตึงว่ะ หมดเลยก็ตึงเดี๋ยวนะ ส่วนไอ้กีก้าตัวใหม่พี่อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหลูกสาวพี่อาละวาดแบบลั่นๆเลยวิ่งไปหาผัวมันแล้วล่ะ เดี๋ยวโอ้โหดูมันวิ่งไปเอาพี่เลย วิ่งไปหาผัวมันแล้วผัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห บ้าเลย จะพาพวกมันมาอาละวาดนะรู้สึกว่ามันจะ แป่งๆนะ มานี่โอ้โห สีสันจิ๊ดจ๊าด มานี่ เมียแกไปนู่นแล้ว งำ มาไม่รู้ใครตามใครอ่ะขี่ใครก็ตามคนนั้นอ่ะ ปลาพี่ก็เอาเนื้อปลานะ ปลาก็เอา นี่แหละ เนื้อปลานี่แหละอาหารชั้นเลิศของไดโนเสาร์ของเราพี่บอกเลย มาดิ โหดโหดเหยียบก็ตายแล้ว ฟาร์ม โอ้โห บอกเลยโคตรกัดโคตรแรง โอ้โห โอ้โหแล้วน้องดูสีที่ตัวมันดิ สีแบบเปลี่ยนแบบวูบวาบวูบวาบเลยอะ โอ้โห สะใจว่ะ โคตรสะใจอะ เนื้อโคตรเยอะ พูดเลยเนื้อโคตรเยอะนะครับน้องๆแต่กีก้านี่คือไม่ต้องวิ่งก็ได้นะแค่เดินมันก็เร็วแล้วนะ แต่อาจจะเดินยากหน่อยนะครับเพราะว่าแหม มันเดินไม่ค่อยเป็นนะมันจะวิ่งอย่างเดียวดู <laughs> มันเดินไม่ค่อยเป็นนะกีก้าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปดูฝั่งนู้นนะมีไททันหรือเปล่า โคตรโหด พาไปเดินเที่ยวซะหน่อยเซ่น้องๆ โหดจริงว่ะ มาดิ โอ้โห พี่บอกเลยว่ากัดไม่เหลือซาก ติดอะไร ติดอะไรเฮ้ยแต่เหมือนมันชอบกินเนื้อปลานะเพราะว่าเนื้อปลาจะเป็น สิ่งแรกเลยนะครับที่มันกินก่อน เอาละว่าให้เต็มที่ไอ้ลูกรักของพ่อ พ่อพันธุ์นี่แหละพ่อพันธุ์ของพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะเอาผสมพันธุ์นะ หลังจากผสมพันธุ์พี่ก็จะเอาไป ให้กับเป็นรางวัลกับน้องๆนะครับที่ชนะนะครับในการแข่งขันเนาะ นี่เลยจัดหนักจัดเต็มพี่บอกเลย จะดูที่แถวนี้มีกีก้าเกิดหรือไททันเกิดหรือเปล่านะ ถ้ามีนี่พี่จะให้แบบไอ้เจ้าตัวนี้ได้โชว์ผลงานสักทีหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราเอาเจ้ากีก้าตัวใหม่ของเราโชว์ผลงานนะเดี๋ยวหากันมีไททันเกิดไหม ขอสำรวจหน่อยเซ่ บริเวณนี้นะครับจะมีกีก้านะครับแล้วก็ไททันนะ ที่มักจะมาเกิดนะครับ บริเวณนี้เกิดบ่อยมากเลย หวังว่าจะเจอนะ จะได้แบบนะ โชว์แบบ ความแรงหน่อย เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ ห่างมันสีม่วงอะครับ ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ จะแพ็กชี่นะฮะแพ็กชี่ โห damage มันท่วมท้นจริงเลยว่ะ เอาละบริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่กีก้าเกิดบ่อยนะแต่ต้องระวังนะน้องๆเดินดีๆนะถ้าเกิดมันตกเข่านี่มันกัดเราตายนะประสบการณ์โดนมาแล้วนะ <laughs> ผมกับพี่โดนมาแล้วนะ โอ้โหกีก้าบักสี่อะครับน้องๆบักสี่ไม่ว่าบักแสงด้วยไงน้อง สั่งตรงมาจากแอดมินเลยนะครับเนี่ยตัวนี้พี่บอกเลย บักทั้งสี่บักทั้งแสงอะ โหยเดินผ่านตัวอะไรก็แตกอะ <laughs> แค่เดินผ่านก็ตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห พี่นี่โดดก่อนเลยน้องกลัว เป็นเจ็บปะวะ <laughs> มันเจ็บปะวะ ระแวงฮะไม่ต้องห่วง ไอ้คาโน่ ระแวง บอกเลยว่าโคตรระแวง คือถ้ามันตกเข่าน้องมันจะโมโหครับแล้วมันก็กัดเราตายได้เลยนะ damage ขนาดนี้พี่บอกเลยว่าตายฮะ ไม่รอดฮะโอ้ยทีเล็กว่าทีเล็กว่า มาบ โอ้โหเวล240กัดทีเดียวแตก โหดจังวะ บอกเลยว่า มาเดินเอามันเลยนะครับจังหวะนี้ damage ท่วมท้นจริงๆนะฮะบอกเลย โคตรแบบอลังการอะ แต่ถ้าเจอไททันหรือว่าเจอกิก้าสักตัวนี้จะเป็นอะไรที่แบบ โคตรมันเลยนะเอาจริง น้องดูดิ คือกัดไม่เกิน2 ทีแตกอ่ะ สะใจจริงๆนะครับสำหรับ damage นะ อือหือบอกเลยใครชนะในกิจกรรมนี้นะ ได้ตัวตึงๆนี่ไปแน่นอนน้อง โคตรโหดว่ะ โอ้โหเดินผ่านกัดทีเดียวแตก โหกัดแบบไม่เอาทรง โหแล้วห่างดำด้วยน้องดู ห่างดำด้วย ดูห่างดิตรงปลายห่างเป็นสีดำด้วยนะ สีโคตรโหดอะ บอกเลยว่าสีโคตรโหดน้องดูห่างมันดิ ห่างดำอะ โหแล้วสีโคตรน่ากลัว สีมันแบบ โหน้องดูสีดิ คือสีหลักของเขานะครับน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะที่ลำตัวนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นแบบ บักแสงนะครับ บอกเลยว่าโอ้โห <laughs> เดินผ่านทีเล็กก็ไส้ขาดแล้วครับน้องๆ โอ้อะไรกันครับเนี่ย เดินผ่านนี่ไส้ขาดอะพี่บอกเลย โอ้โห ไส้ขาดฮะไส้ขาดพี่บอกเลยไส้ขาด ไฟขาดไปแล้วครับ คือบริเวณนี้เฮ้ยนั่นไงน้อง เจอแล้วเลเวล75น้อง เอาดิ สีสวยด้วยนะครับเพศเมียนะ เอาละ เอาไงล่ะ ขอถ่ายรูปก่อน เอาไงล่ะ เอาไงล่ะครับน้องๆ จังหวะนี้แหละขอถ่ายรูปก่อน ขอเซลฟี่แบบมุมสวยๆก่อน เจอกัน <laughs> กีก้าป่านะฮะปะทะ กีก้าบักแสงนะบอกเลยว่าของจริงโอ้โห ออร่าเป็นสีแดงแล้วน้อง หลังเป็นสีแดงแล้วครับไปลุย จัดการ ขู่ก่อน เฮ้ย เมื่อกี้กล้าป่าปะวะพี่ขู่มันทำไมมันไม่กัดพี่วะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่กัดพี่วะ เอ้า มันไม่กัดกีก้าด้วยกันเหรอ เหรอ เฮ้ยน้องมันไม่กัดกีก้าด้วยกันเหรอ ใช่ปะเนี่ย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ย เอ้า น้องมันไม่กัดเหรอ เฮ้ยดูมันยิงมือเหมือนมันไม่เห็นพี่ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวพี่ ขอถ่ายรูปอีกที เอาแบบสีแดงพี่ต้องการหลังสีแดง สีแดงกำลังขึ้นมา เออนี่เลย เฮ้ยน้องถ้ามันไม่กัดพี่เปิดนะ เท่าไหร่วะ เลือด 80,000 นะฮะ 80,000 เปิดเลยเอ้า1 2โอ้ยกัด2ทีตาเหลืองเลย3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ยตามันเหลืองว่ะเอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้กัดไม่กี่ทีก็แตกแล้ว กัดไม่กี่ทีก็ตายแล้วน้อง อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหกีก้าด้วยกันเนี่ยน้องกัดไม่กี่ทีก็ตายแล้ว ชิบหายแล้วมันจะกัดพี่แล้ว เฮ้ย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 โหยเราไปทำมันตกอะน้องอันตรายชิบหายเลย หือ อันตราย <laughs> ตาแดงเลยดูดิ หือ โอเคลูกหายโกรธแล้วใช่ไหมพอเข็ดแล้วนะครับ คือเคยโดนมันกัดทีนึงนะตายเลยน้อง โอ้โหเวลามันตกเข่านะครับเป็นไงน้อง damage ตึงไหม น้องคิดว่า damage เป็นไงบ้างพี่ว่าโคตรโหดเลยอะ ขอพับไปดิ น้องๆคิดว่าไงครับกับ damage ของเจ้ากีก้าตัวนี้นะ สำหรับพี่พี่บอกเลยโคตรโหดอะ เลือด 80,000 ที่กัดไม่กี่ดอกตายโอ้โหอยากเจอไททันเลยว่ะแบบนี้ แม่เสียดายที่ไม่เจอไททันนะครับเลยไม่ได้แบบโชว์ความโหดให้น้องๆเห็นเลยก็เป็นว่านะครับ EP นี้นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆขอเอากีก้าของพี่ไปอาละวาดก่อนนะครับน้องๆ <laughs> กำลังติดใจใน damage ที่โหดของมันเลยนะครับน้อง โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์กดไลค์นะกดไลค์นะ <laughs> ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆโอเคครับ EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ part นี้ก็ bye bye สวัสดีครับ part หน้าเดี๋ยวเราจะมาผสมพันธุ์กันน้องๆโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับน้องรักของพี่ bye bye สวัสดีครับ